สวัสดีครับกับเกม Minecraft นะครับวันนี้แป๊บนะเออพูดรายการ เอส โอ เอส เอ้ยโทษ มาสร้างบ้านจะตายแล้ว
รายการแซด เอส ครับ กับรายการ แซดเอส
ไนท์
ผมเอง
รู้ไหมจะทำอะไร
อาจารย์เขาเอส
ก่อนนะครับ
ไนท์รู้ไหมจะทำอะไรรู้ไหมจะทำอะไรปิดสกาย
เอสไม่สนใจเลย
โทรคุยคนเดียวมันคือการเกียงระดับเทพ มันคือการเกียงระดับเทพ
ไปเจดิเจดิเจดิ
เออคือการเกียงระดับเทพพูดอีกรอบคือดับทันที
เจดิเจดิเจดิ
ว่าทำไม แป๊บ กี้เขาโทรมา กี้เขาโทรมาหาเบอร์เจอเลยอ่ะ ฮัลโหล โมโห ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรครับ
ไม่มีอะไรเอ้ย
เย้อือ
เคลียร์กันเมื่ออะทำแบบเนี้ยพูดอีกรอบปุ๊บคือวางอะ ไปไปโทรกลุ่มโทรกลุ่มโทรกลุ่ม
ก็มาสายเขาดิ
เออ โย่หมายสอบ ฮัลโหลอ้าวตายเฉยเลย ไม่
ปาทำไมวะ
เสียง ก็เราบอกแล้วไงพูดอีกรอบคือดับ
จะพูดทำไมล่ะ
ไม่ถึงเองไม่ใช่เราพูดอีกรอบคือดับเลย
ไปดับเลย
นั่นคือการเกมแล้วแต่เทพเดี๋ยวมาดูคลิปเราเองปาล์ม
อะไร
โอ้โหยังไม่อยู่กันทั้งนายไม่ไม่รู้จักรายการ
เขาเขียน เอส โอ เอส มันมียาน ยู เอฟ โอ อะไรขึ้นมาเต็มเลยเยอะเยอะแยะหมด
ไอ้เรื่อง เอส โอ เอส Minecraft
เออ มี ยู เอฟ โอ เต็มไปหมดเลย
มี ซี พี ยู ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนึงมันนี้ไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้
รถรถอะไรกันวะ
ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกับรายการ
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวได้ดับนะเดี๋ยวได้ดับละเดี๋ยวได้ดับ
อ้าวอ๋อปล่อยไปเลย
ไปจะพูดคำไปไป ไปลงน้ำเราสุดตัวตีรักตีกัน
เฮ้ยเขาทำเซิร์ฟใหม่ปุ๊บไม่ไม่ดีเลยอ่ะอย่ามาตบเราดิเอ้าไนท์ไนท์เป็น ไนท์เป็นอะไรวะลืมชื่อ skeleton ได้ไงเนี่ยไนท์ แล้ว
อะไรที่เขา
ไนท์เป็น skeleton ดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูคลิปไนท์เป็น
เรียกว่า
skeleton
เรื่องอะไรยิงใส่
โอ้ยไนท์คราวนี้กลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งเปลี่ยนตัวเร็วจัง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับระวังดับนะเว้ย
ทำไมไม่แนะนำเขาเลยวะ
เออลืมแป๊บนะครับลืมนะครับลืมแนะนำ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เกียงไปครับเกียงไปเกียงไปอ้าวดับ ดับแล้วมันดับแล้วนะครับ โอ้โห จะเกียงอะไรเราอีกเนี่ยฮะ
ฮัลโหล
นี่ครับอันนี้คือคุณปาล์มนะครับ
โอ้ จากรายการ แซด เอส นะครับผมจะ
โอ้
ลาว่ารายการ แซด เอส จะ ไม่ทำอีกต่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวจะวางเด้อ
เสียงใครวะ
เดี๋ยวสร้างกลุ่มใหม่เลยเดี๋ยวสร้างกลุ่มใหม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้โปรอย่าใช้เอสเลอย่าใช้เฮ้ยอ่ะ
สร้างกลุ่มใหม่ดีกว่า
เออแป๊บ อ้าว
ทำไมเนี่ย
หล่นไม่รู้ดินายมันสร้าง นี่ขอขอบิงนะครับ
เออของเพื่อนเรา
ไอ้ มาหาเขาทำไม
เฮ้ยไม่ต้องกลุ่มเราไม่ต้องเอาคนเยอะเว้ยเอาเฉพาะคนรู้จักก็พอแล้ว
เช่นหน้าต่าง
เออเช่นดาต้า
มีห้องเราเอ้ยเราการคนแก่ป่ะ
เดี๋ยวกูไปหาให้
ต้องการคนแก่
ทำไมเสียงมันเงียบโอ้
ต้องการคนแก่ซอยยิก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 
เจ็บเลยใช่ไหมฮะไนท์
เออเออเอา
เอ ออะไรไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาชักดาบมานะอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ตีละก็ตีละเยอะ
เอาเลยอย่าเหรออย่าเหรอ เฮ้ยวิดีวิดีเหรอวิดีเหรอเอ้ยวิดีเหรอ
ไม่ได้บิงเว้ยเขาเรียกว่า skill วิ่งเร็ว แอะ เด้งเลย อุ้ยไม่นะครับ
เธอวิ่งเร็วด้วยเหรอส่งมาให้มังในมออะไร
เอาไงดี แม่งไม่เอาเลยนะครับเล่นคนเดียวเลยแม่งเลยขี้เกียจเลยนะครับเล่นคนเดียวแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแม่งไหนอ่ะที่แม่ง ทำเราวิ่งไงแม่งเราเราลุกเลยอ่ะ แล้วตัดคลิปไม่เป็นเออลืมไปเรามีโปรแกรมตัดคลิปด้วยขอตัดคลิปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกะลิกกิ๊กกลุ่มตามนะครับกุ๊กกิ๊กกะลิกกิ๊กกลุ่มตามนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอันนี้ก็ตัดคลิปนี่นะครับ เมื่อกี้อย่าอย่าห้ามเห็น ไอ พี นะครับ
บ้านในฝนตกวะเนี่ย
ไลฟ์ชัวร์ในบ้านเราไม่ฝนตกแบบนั้นหรอก ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่ขุดได้มีเพชรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไหนวะเฮ้ยแม่งลืมไปเราไม่ใช้มอส อ้าววางผิดเหี้ย ล็อกเกิน
เอ้าอะไรวะเนี่ยบ้าน
อ้าวแล้วเราจะเอานี้มาบ้านไหนชัวร์เลยเน็ตหายชัวร์เลยอะ
เนี่ย อืม
เฮ้ยแต่ว่าข้างนอกฝนตกวะเราไปดูดิไม่
เกือบไม่กลับอะเขาก่อนจะได้เพชรสิบห้าก่อนอะ ถึงจะพอใจ
อ๋อข้างนอกมีฝนมีฝน ฝนกระหน่ำแล้วมีฟ้าร้อน แต่ฝนอันแล้วต่อเต่าแล้วเราไม่เอาไม่อยากพูดเราพูดไม่ชัด ไอ้ที่ไม่ใช่ตัวเลยมันโอ้โห skeleton เข้าบ้านได้โอ้โหเกียร์เนี่ย รำคาญอย่าเพิ่งมากวนกู
โอ้เพชรครับเพชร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  รู้ไหมครับทำไมผมเจอเพชรบ่อยอย่างเลย
ต้องมีมอเอสเล
ป่าครับป่าดวงดีอะ
ขนาดวันดีให้แม่งมอเอสเล
ดวงดีเว้ยใช้ความสามารถหาเอา
ความสามารถเฉพาะตัวทำไมถึงขุดลงไปแบบนั้นวะไอเซีย
ชอบขุดลงไปแบบเนี้ยตกลาวาตาแอก
เดี๋ยวมาไปตัดไม้ก่อน ดูดิฟ้าร้อนอ่ะข้างนอกอ่ะ
บ้านเขาไม่ฝนตกนะ
ไม่ใช่หมายถึงในเกม
อ๋อ
แล้วใคร
แม่ง
ในแล้ววัน
คุณเหล็กไปก่อนดีกว่าว่ะ แม่งเจอลาพีสเนี่ยเอาปังรอบบ้านดีกว่าลาพีสได้ไม่มีใครมาเกรียน
ไหน
ฮะ
แจ่มมาฮะ
เดี๋ยวมึงโดนอยู่ไหน
เด็กไม่มีปัญหาเจอหรอก
เฮ้ยไหนเขามีเพชรแปดก่อนละ
มันเกียร์ปลามันหาแบบ
อยู่ไหน
ไม่มีวันหาเราเจอหรอก
อยู่ ไหน โอ้
เด้งอีกแล้วนั่นขอตัดเลย
อยู่ไหน